ล่าจะมาเดินหน้าอยากสวยล้านลาต้องกินกินซินเดอเรลล่านะจ๊ะอ่าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยกับซินเดอเรลล่านะคะคอลลาเจนพรีเมียมไดไดเปปไทด์นะคะไดเปปไทด์นะคะมีโปรโมชั่นให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่สิบวันนี้เท่านั้นนะคะเริ่มคีย์วันนี้เลยนะคะจะไลฟ์สดเปิดคีย์เลยนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นสำหรับใครที่อยากลองทานซินเดอเรลล่าคุยแต่อะ เอาหน้าเอาผิวเต็มเป็นการันตีเลยว่าซินเดอเรลล่าเลิศมากๆนะคะเพลินตัวตอนนี้ตัว test หมดแล้วนะคะก็นะคะคุณรู้อยู่แล้วว่าที่ฉัน test ให้คุณดูตลอดเวถ้าตายตายที่ดิฉันก่อนนะคะซินเดอเรลล่านะคะเป็นคอลลาเจนที่คุณต้อง amazing for your life มากๆเลยนะคะเป็นคอลลาเจนที่คุณต้องแบบว่ารู้สึกเลยว่าจริงๆเรากินแค่สามซองนี่ก็รู้เรื่องแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวเราจะให้นะคะ business owner ฟรีคนละสามซองนะคะไปลองรสชาตินะคะถ่ายรีวิวรีวิวอะไรให้เรียบร้อยนะคะบอกเลยว่ากินแล้วรู้เรื่องกระเบื้องแตกนะคะถ้ากินเช้าเย็นเช้าเย็นสามวันรู้เรื่องจริงๆวันเดียวก็รู้เรื่องแล้วไม่อยากพูดกินแล้วจะรู้ว่าผิวมันฟูนะคะผิวที่ดีมันเป็นเช่นไรนะคะปัญหาสิวจะจางลงดีขึ้นด้วยเพราะอะไรคะเพราะคอลลาเจนในผิวมันสร้างได้ดีนะคะพอมีฟองน้ำหยุ่นๆเนี่ยผิวนะผิวที่แข็งแรงอ่ะคือผิวที่ดีไม่ใช่ผิวที่ขาวคือผิวที่ดีผิวที่แข็งแรงคือผิวที่ดีดังนั้นบำรุงจากต้นตอของเรากับซินเดอเรลล่าคอลลาเจนพรีเมียมของเรานะคะราคาโปรโมชั่นค่ะที่รักค่ะแทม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 คุณต้องทำเอฟเฟกต์ให้ฉันละแทมแทมแทมนะคะซินเดอเรลล่านะคะสำหรับใครก็ตามที่เป็นตัวแทนอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามสามารถซื้อใน rate ของคุณไม่พอค่ะสิบวันนี้โปรโมชั่นห้าแถมหนึ่ง ห้าสิบแถมสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแถมยี่สิบสี่ชิ้นค่ะ โอ้โห โอ้โหว้าวว้าว เนี่ยเล่นเองชงเองตบเองนะคะเก่งจริงๆห้าซื้อห้าแถมหนึ่งคุณ rate เป็นตัวแทนอะไรอยู่ซื้อห้าแถมหนึ่งค่ะนะคะห้าสิบกล่องแถมสิบเอ็ดกล่อง หนึ่งร้อยกล่องแถมยี่สิบสี่กล่อง
อ่า
ไม่ว่าคุณจะ rate อะไรแน่นอนค่ะ rate พิเศษก็ไปอยู่ที่ Business Owner อยู่แล้วนะคะของฟรีไม่พอได้แถมด้วย
มี มี rate ราคาอยู่ไหม
นะคะ rate ราคาไปดูในระบบเอาเองนะคะราคาสิบซองนะคะกล่องละเก้าร้อยเก้าสิบบาทสิบซองเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณลืมไปเลยค่ะถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่กินคอลลาเจนกล่องละร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยแล้วมันเห็นไม่ค่อยเห็นผลกินก็แค่กินนะกินก็แค่กินคุณจะตอบโจทย์ไปเลยกับซินเดอเรลล่าเอาแค่อาหารเสริมเราตัวเดียวเนี่ยถ้าถ้าคุณอยากลองกินนะลองกินซินเดอเรลล่าก่อนกินซินเดอเรลล่ากินเมท็อกให้เรานิดนึงกินเมท็อกอย่างน้อยเจ็ดวันนะคะแล้วคุณกินซินเดอเรลล่าคุณจะลืมทุกคอลลาเจนที่คุณเคยกินมาเพราะ ไม่อยากจะพูดเลยว่าเราใส่สารสกัดที่ดีมากมีงานวิจัยรองรับทุกตัวนะคะที่ใส่ไปในซินเดอเรลล่านะคะซึ่งน้องแตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไปอยู่แล้วราคาหลักร้อยกับราคาหลักของเราแตกต่างกันเราไม่ได้สนใจการผลิตที่ กูเอาต้นถูกถูกถูกกูเอาต้นถูกถูกถูกไม่สำหรับครูสิตาเวลาผลิตอะไร กูเอาดีๆ กูเอาดีๆนะคะ เพราะกูกินเอง ดังนั้นเนี่ยนะคะซินเดอเรลล่าของเราถูกออกแบบมาเป็นคอลลาเจนพรีเมียมที่จะไปทั่วโลก คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่กำลังหาของกินดีๆ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่กินคอลลาเจนเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผล คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่กินคอลลาเจนแล้วต้องตามด้วยอีกหลายๆสิ่ง everything จริงอะเบล ถ้าวันนี้คุณอยากรู้ว่าซินเดอเรลล่าดีอย่างไร ไปกดในระบบค่ะ สิบ ซอง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาขาย ตอนนี้มีโปรโมชั่น ห้า แถม หนึ่ง ห้าสิบ แถม สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งร้อย แถม ยี่สิบสี่ ใน rate ตัวแทนของคุณ ถ้าคุณกดนะคะหลัง สิบ วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็คือคุณจะไม่ได้ของแถม เคลียร์นะคะ เคลียร์นะคะ ของแถมจะมีให้สำหรับคนที่คีย์ทันภายใน สิบ วันนี้เท่านั้น ของแถมจะมีให้สำหรับคนที่คีย์ทันภายใน สิบ วันนี้เท่านั้น คุณได้ rate ตัวแทนไม่พอคุณได้ของแถมตีซะว่าเอาของของซื้อไปขายของแถมไปกินเอง ก็ยังคุ้มค่ามากๆเลย ดังนั้นเนี่ย วันนี้ตัดสินใจนะหนูนะคะ
อืมอันนี้ก็คือหมายความว่าคุณสามารถซื้อได้ใน rate ราคาของคุณนะแล้วก็ได้ของแถมด้วย
ถูกต้องจะเป็น small ถึงถึง business owner ได้ rate คุณแล้วได้ของแถมด้วย ตาม rate ของคุณ ทันเนาะ